ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นายอ.รุ่งเรืองแทรกเตอร์อำเภอนาหว้านะครับ วันนี้ครับทางร้านเราได้รถดีๆมานำเสนอนะครับ เป็นรถ คูโบต้า L4508DI นะครับ เอกสารครบเล่มพร้อมครับ เครื่องดีปั๊มดีเกียร์ดีมากๆนะครับ รถคันนี้ สวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 185,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้อุปกรณ์ใบด้านหน้านะครับ ผานพวน 246F นะครับ เป็นตาช้างทั้งหมดนะครับ ยางสวย 4 เส้นเลยนะครับ รถคันนี้ ใครที่กำลังหาใช้นะครับ ราคาเบาๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สนใจก็ 0934970719 นะครับ หรือแวะมาที่ร้านนะครับ ร้านตั้งอยู่ถนนนาหว้าศรีสงครามนะครับ ตัวอำเภอนาหว้า เยื้องๆกับที่ว่าการนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาเลือกมาชมมาลองทดสอบขับดูนะครับ อุ้มดินไปเต็มๆไปเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีแน่นอนนะครับคันนี้ รถสวยๆพร้อมใช้เลยนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะทันคลิปใหม่ๆของทางร้านเราครับ ขอบคุณครับ